สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio นะครับ และในวันนี้เราก็กลับเข้ามาสู่เกม Red สอง Yuri Revenge กันอีกเช่นเคยนะครับ ในโหมด หนึ่งปะทะหนึ่ง เป็น map คือ map เนี้ยเท่าที่ผมเห็นใน เขาเรียกว่าไงนะ ในไอ้ minimap ก่อนโหลดเข้าเกมอะเป็น map ที่ค่อนข้างสั้นนะครับ แล้วใช้พวกคอนสคง conscript เนี่ยค่อนข้างคุ้มเลย ในการเข้ายึดบ้านนะนะ โอ้โห เล่นสองคนยัง lag อีกเหรอ ถามจริง
Conscript reporting. Da. Engineering. Examining diagrams. Conscript reporting. Da.
ไป
Engineering. Checking designs. I have the information. Examining diagrams. Engineering. Checking designs.
เขาน่าจะอยู่แถวนี้นะ เอ๊ะ เฮ้ย เขาย้ายบ้านไปตั้งข้างบนนะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหยเขาย้ายบ้านมาหลังเราครับเนี่ย
Engineering. I will go. Moving.
โอ้โห ผม ผมโดนละ ผมโดนละ ผมโดนละ
Yes,
อืม ผมโดนเกียร์แล้วครับ ผมโดนเกียร์ละ อันนี้ อันนี้ เล่นงี้ใช่ไหม เล่นงี้ใช่ไหม โอ้โห ผมโดนดัดหลังอ่ะ ผมต้องรีบทำลายพินบล็อก ผมต้องรีบไอ้ทำลายไอ้ตัวฐานคนเขาทิ้งครับ แล้วก็ทำลายฐานนี้ โอ้โห มัวแต่มองด้านหน้าไม่ได้มองด้านหลัง เออ เรียบร้อย ทีใครทีมันละไอ้หนุ่มเอ้ย <laughs> ทีใครทีมันละพ่อหนุ่มเอ้ย ทีใครทีมันละพ่อหนุ่ม ที่ผมก็ว่าแปลกๆนะที่ได้ยินเสียงเขาวิ่งมาแบบได้ยินเสียงรถตั้งหลังบ้านอะ ก็ว่าละแปลกๆตะกี้ โอ้โห โดนดัดหลังเลย
Engineering. Examining diagrams. Conscript reporting. Da. Comrade. Da.
ผมย้ายบ้านมาตั้งตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> คือยึดไปยึดมาหน่ะนี้ โอเคครับ ผมสร้างกำแพงพินบล็อกเรียบร้อยละ คือผมเซอร์ไพรส์มากอะตะกี้ก็ได้ยินเสียงนะว่า เอ้ย ทำไมเสียงตั้งบ้านมันอยู่ใกล้ๆเรานะ <laughs> เป็นแบบที่แปลกจริง เอ่อ ฐานอะไร ผมยังไม่ได้สร้างฐานแร่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย สวัสดีครับคุณผู้ชม <laughs> อันนี้ก็เป็นเกมที่สองแล้วนะครับ เราก็มาอยู่ในโหมด หนึ่ง versus หนึ่ง กันอีกแล้วนะครับ โอ้โห ผมต่อบ้านผิดทางอีกแล้ว ที่จริงผมต้องต่อแบบไปทางนี้นะ เพราะผมอยู่มุมขวาล่างอะ แต่ไม่เป็นไรครับ ไอแต่ไม่เป็นไรครับ ไอมุมตรงเนี้ยมันค่อนข้างแคบนะครับ โอ้โห โดนลัด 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 โดนลัดปะเนี่ย โดนลัดปะเนี่ย ไม่ใช่นะ ปัญหาละ ปัญหาคือเขาเห็นบ้านผมหมดแล้วเนี่ย ผมยังวิ่งไปไม่ข้ามสะพานเลย ผมจะมาซ่อมตรงนี้นะ เผื่อเขาบุกบนสะพานครับ เราจะได้เอา conscript ขึ้นตรงนี้ได้
Engineering, examining diagrams. Waiting orders. For the Union. I have the information. Checking design. Reporting. Order received. Waiting orders. For the Union. Comrade, order received.
เปิดตรงนี้ไว้ก่อน เขาอาจจะเล่นเรือใส่ผมนะ
Pride of the working class. Building Soviet economy.
โอ้ย
Relocating operation.
โอเค เดี๋ยวผมเอารถ Rhino Tank มาอยู่ตรงนี้ ต้องสักสองคันครับ ค่อยเอาไป ย้ายย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายบ้าน
Vehicle reporting. New rally point established. Vehicle reporting. Changing position.
สักสองคันนะ เอาไว้ไปเซอร์ไพรส์เขา
Relocating. Order. Changing position. Soviet construction vehicle. Moving construction. Building the Soviet Empire. Ready, comrade. Location confirmed. Waiting order. Ready, comrade. Moving. Vehicle reporting.
ได้ไหม โอ้โห กี้เขาได้นะ แหลมเลย เขาออกมาช้างี้ เขาเล่นเดี๋ยวนะ ทำไมรถคันนี้มันไม่ดูสักทีเนี่ย ก็ว่า อุ้ย โอเคครับ เขาไม่มาดูดตรงนี้แล้วนะ ต่อไปก็น่าจะเรือ อันนี้เสร็จแล้วก็ Battle Lab ครับ อืม เขาเอามาซุ่มเหมือนเรานะ Battle Lab ก่อน เพิ่ม Battle Lab ก่อน ที่จริงผมควรเอาหมามาบวกนะตรงเนี้ย ควรเอาหมามาส่องครับ เพราะหมามันอึดกับพวกรถถังเป็นพิเศษ โอเค โอเค บุกมาอย่างนี้ ก็เสร็จดีครับ คือตะกี้เขาถือว่าเขา control ดีนะ เขาไม่ยิงหมาเลยครับ เขากด control เองเลย แต่ว่าสิ่งที่เขาพลาดไปนั่นก็คือ เขาไม่ได้แบบ เขาไม่รู้ว่าเรามีรถถังซ่อนอยู่บนเนี้ย ซึ่งเราซ่อนเอาไว้เยอะด้วยครับ ปัญหาเนี่ย <laughs> เขาไม่ได้ออก tech สูงด้วยนะครับ late game มานี่เขาจะสู้เรายาก อุ๊ยอุ๊ยหืม มาละ มาละ
Pride of the working class. Da, we will need that. War miner here.
เออ เขาออกเทคสูงละ
New rally point established. Vehicle reporting. Changing position.
Of the working class. Looks like good place to mine.
เดดน็อตลำเดียวน่าจะเอาอยู่นะ เดดน็อตบวกกับไอตัวนี้
Vehicle reporting. Location.
อ้าวทำไมไม่กลางอ่ะลูกพ่อ
Yes, comrade. Vehicle reporting.
เฮ้ย เขาเห็นแล้ว
Waiting orders. Pride of the working
โอ้ไม่น่าล่ะ
Serving the cause.
เขาไม่ได้ออกเรือใช่ไหม
Waiting orders. Changing position. Vehicle reporting. Vehicle reporting. Location confirmed. Ship reporting. Target sighted. Ship reporting. Navigating.
เขาออกรถจรวด วี ที มานะ วี ที หรือ วี โฟร์ นะ
Waiting orders.
อุ้ยกระตุกจัด
We are armed. Looks like good place to mine.
คันเดียวพอครับ รถถัง
Ready, comrade. Ready, comrade. Changing position. Waiting orders. Location confirmed.
New rally point established. Training.
Conscript reporting.
Established. Unit
Yes, Commander.
เรือผมมาละ
Ready. Unit ready.
อืม
Building. Unit ready.
Yes, Commander. Ready, comrade. Waiting order. Location confirmed.
Training. New
Comrade.
Rally point established. Unit ready.
เรียบร้อย
Close and fire.
เขาโดนเราเซอร์ไพรส์เรือนะ เขาเปิด map แต่บนบกครับ เขาไม่ได้เปิดบนน้ำด้วย
Conscript reporting. Conscript reporting. Comrade reporting.
Unit ready.
เรือไม่ต้องออกละ คำเดียวพอ
Unit lost. Unit ready.
อุ้ย โอเค สวยงาม เหมือนจะเหลือฐานรถถังอีกฐานหนึ่งนะ
Ready, comrade. Waiting order. Moving. Conscript waiting orders. For the Union. Comrade. Waiting orders. Waiting orders. Ready, comrade. War miner
เออ นั่นแหละ
Serving the cause. Waiting orders. War miner here. Relocating Comrade. Waiting orders. Ready, comrade.
เออ โอเคครับ เสียเขาเสียความเยือกเย็นไปละ ถึงเวลาที่เราจะปิดเกมนี้แล้วครับ
Vehicle reporting.
เขาร้อนรนนะ โอ้ย ผมใช้คำเก่าไปเลยอะ ใช้คำว่าร้อนรน คือเขาเสียฐานแม่เสีย Battle Lab เสียฐานที่เขาสร้างมาทั้งหมดนะครับ ก็ไม่แปลกเลยที่เขาจะร้อนอ่ะ คือตอนแรกเขาเล่นแบบระมัดระวังตัวมากเลยนะ แต่พอเขาเสียทุกอย่างไปปุ๊บอะ มันก็กลายเป็นเหมือนกับว่ามันบีบบังคับให้เขาต้องรีบบุกอะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่าฐานเรามันยังเหลือครบอยู่เลย แต่ฐานเขาไม่เหลือแล้วอะ โอเคครับ เกมนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ และในวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ